สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับ วันนี้มาแอบมองอีกแล้วครับ อ่า record ไอ้ที่แอบมองเพราะว่า เวลากด record แล้วบางที กดแล้วไม่เดินไม่ทำงานครับ พูดอยู่นั่นแหละ จนหมดเวลาที่คิดว่าจะใช่นะปรากฏว่าอัดไม่ติดเหนื่อยฟรีครับ อย่างเช่น หวยเหมือนกันครับที่ ที่โพสต์ให้ดูแต่ละงวดเนี่ย บางคนก็ ไม่เชื่อถือบางคนก็ ไปดูหลายอาจารย์เป็นร้อยอาจารย์มาก็ มาตัดตัวที่ถูกออกทั้งทั้งที่อาจารย์ให้ถูกตั้งบนตั้งล่างอ่ะวันนี้ ให้ถูกบนสามหนึ่งให้ถูกล่าง สองสามครับตรงๆเลย บางคนเล่นตั้งเจ็ดพันบอกไม่ถูกเลย ไปเล่นเลขอะไรครับตั้งเจ็ดพันหนึ่งถ้า บนนี่ อืม ยี่สิบห้าชุด ก็ตัวละร้อยครับ สองพันห้าล่างยี่สิบห้าชุดสองพันห้าห้าพัน นี่เหลืออีกสองพัน ถูกบนล่าง ร้อย สองร้อยก็ได้ครับ หมื่นสี่ ก็กำไรเก้าพัน แล้วไปเล่นตัวไหนครับหมดต้องเจ็ดพันหนึ่ง มาบอกให้ฟังใน YouTube นั่นแหละครับ ท่านก็ไม่รู้ไปเอาเลขของใครมาแล้วก็ตัวที่ให้ถูกก็ไม่ถูก งวดนี้ก็ให้ งวดที่แล้วในห้อง วี ไอ พี ให้ สองหลักหน่วยล่างตัวเดียวออกห้าสอง แล้วก็พยายามเน้นให้ดูในห้อง วี ไอ พี เอ ใน YouTube นะว่าเออตามก็ไปดูเถอะ วันนี้มั่นใจนะว่าตัวเดียวเหมือนเดิมครับวันนี้ให้สาม ออกสองสามนะครับ แล้วให้แต้มเน้นห้าหกสอง ก็แค่สามชุดเองที่จริงนะ สองสามห้าแต้มหกแต้มก็สามสามเก้าแต้มก็ อ่า โอ้ยปวดฟันครับวันนี้ อ่าสำหรับท่านที่อยากจะเข้า วี พี อ่า งวดต่อไปนี้ก็รายงวดนี้หยุดไปก่อนครับ รับเฉพาะรายหกเดือน หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ แล้วคนที่จะเข้ารายหกเดือนนี่ก็ต้องทำใจด้วยนะครับว่างวดหน้า อาจารย์ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไรครับยังไม่ได้คำนวณ แล้วก็ ถูกหรือผิดก็ไม่รู้แต่ว่าพยายามจะให้ ตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นต้องทำใจแข็งครับเข้ามาต้องสู้ แล้วงวดเดียวงวดอ่าช่วงนี้ก็หยุดก่อนครับเอาเฉพาะหกเดือน หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ เดี๋ยวก็ดูใน บัญชีครับจะโอนมา ถ้าใจไม่ถึงก็ไม่ต้องเข้ามานะครับเพราะว่าคนทำนี้ก็ ให้หลายครั้งแล้วครับ ทั้งฟรีทั้ง ราคาถูกอะไรก็แล้วแต่ คิดหนักครับหวยนี่คิดยากมากแล้วก็ เป็นดวงด้วยครับบางท่านก็ยังไงก็ไม่ถูกครับ ให้สิบชุดแล้วให้น้อยชุดแล้วก็ยังไม่ถูกเลย นะครับ เรื่องของดวงครับเพราะฉะนั้น งวดใหม่นี้ก็รับ วี ไอ พี เหมือนเดิมครับแต่ว่าขอเป็นหกเดือน หนึ่งพันเก้าร้อย บาท อ่า วันละสองร้อยบาทก็หยุดไว้ก่อนครับ หยุดไว้ก่อนจนนี้ยังไม่รับครับไม่ไม่ไม่ต้อง โอนก็ไม่ต้องติดต่อมานะครับ อาจารย์ขอรับเป็นรายหกเดือน จะให้เข้ากลุ่มพิเศษอยู่ครับ ขอเนื้อกันตัวครับวันนี้ ไข้กำทำท่าจะขึ้นแล้ว โอเคครับเดี๋ยวไปดู เลขที่เข้านะครับแล้วก็ ใน YouTube ด้วยเดี๋ยวจะให้ดูว่าเข้ายังไงบางท่านก็ ให้ไปแล้วแต่ ไม่รู้จักดูให้หมดว่า ในจอไม่เห็นเพราะว่า อาจารย์ตอนถ่ายทอดนะถ่ายทอดด้วยกล้องหน้า แล้วก็บรรยายอยู่ข้างหลัง กล้องก็ไปจอกับหน้าจอคอมบางครั้งคิดว่าเลื่อนขึ้นหมดแล้วแต่ว่ายังขาดอยู่แต่สุดท้ายพอดีแต่ว่าเสียงพูดยังมีอยู่นะถ้าฟังให้หมด อาจารย์ก็ไม่เห็นปุ๊บก็เลย มาพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์น่ะ ว่าหลักหน่วย บนคืออะไรนะครับ เนี่ยยังยังมากด dislike อีกเก้าคน นี่แหละ ไม่ดูให้จบไม่ดูให้ดีอุตส่าห์เป็นห่วงนะครับ อืมของฟรีกันนะครับไม่ค่อยมีคุณค่าไม่มีประโยชน์เลย นะครับโอเคครับไปดูกันก่อนครับว่ามีอะไรบ้าง ติดไหม นี่ อันนี้ที่ท่านเห็นอยู่นี่คือเป็นดับ ประจำหลักในห้อง วี ไอ พี ที่โพสต์ให้ดูอยู่นะครับ นี่คือ ดับหลักสิบบนนะครับดับหลักสิบบน มาแล้ววันนี้ดับเจ็ดก็ ออก สามสามหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดู สิบ ดับสิบบนเข้ากับเจ็ด ก็เลขเคลียร์บนกับเจ็ดศูนย์หนึ่งก็มาหนึ่งนะ มาหนึ่งเลขเคลียร์บน หกสามสามหนึ่ง และเลขเด่นสิบหน่วยบนเห็นไหมครับนี่ หนึ่งสามสี่หกออกสามสามหนึ่ง เนี่ย ออกสามสามหนึ่ง แล้วล่างเงินหน่วยล่างก็สามสองห้า นะครับ ออกสองสาม แต้มล่างนางเอกนะครับเนี่ย เนี่ยว่าจะ จัดให้ดูนะเก้าหกห้าสอง ก็ออกสองสามก็เป็นห้าแต้มเห็นไหมครับ เนี่ยแต้มล่าง ออกมาดึง สามชุดสี่ชุด ส่วนอันนี้ต้องรวยให้ได้เป็นเลขมาครบล่าง เนี่ยมาครบล่างหนึ่งสองเก้าหนึ่งสามออกสองสามครับเนี่ย เนี่ยมีสองสาม แต่ในวงกลมเนี่ยวง ต้องเล่นให้หมดนะครับเพราะว่าอาจารย์ก็ไม่รู้จริงว่าออกตัวไหนบอกกันตรงๆนี่คือหลักหน่วยโชคดีมีเงินหน่วยล่าง งวดที่แล้วให้สองตัวเดียว ออกห้าสองวันนี้ให้สามตัวเดียวสองสามครับ ถ้าเอา เอาห้าหกสองแต้มล่างเมื่อกี้มาตัดก็ห้าแต้มก็สองสามหกแต้มก็ สามสาม สองแต้มก็ มีไหมสองแต้ม เก้าสามอ่าเก้าสาม นะครับ เนี่ยครับถูกอยู่สองงวดติด อยากดูก็เข้ามาครับเป็น วี ไอ พี เหมาไปหก หกเดือนเลยครับครึ่งปีงวดเดียวไม่ต้องสมัครมาครับเพราะว่าบางครั้งก็ ท่านจะไม่ถูกนะ สมัครเข้ามาได้ที่ ตรงนี้ครับอ่า สองร้อยไม่ไม่ไม่เอาครับเอาหกเดือนพันเก้าร้อยบาทนะครับโปรดจำไว้ด้วย หกเดือนพันเก้าร้อยบาท สองร้อยก็หยุดไปก่อนครับ รับเฉพาะรายหกเดือนนะครับจำไว้ด้วย ครับเนี่ยเอาตามนี้เลยครับ โอนมาที่บัญชีเลขที่สมภพสังแก้วครับบัญชีเลขที่ ห้าเจ็ดสองขีดสองสองศูนย์สี่สองสี่ขีดเก้า หกเดือนพันเก้าร้อยบาทครับลดให้พิเศษครับวัดดวงกันหน่อยครับใจกล้าๆหน่อยอย่ามัวแต่ขี้เหนียวครับ คนทำก็เหนื่อยก็พยายามที่จะ บีบให้น้อยที่สุด ครับหายากมากแม่นแม่นแบบนี้นะติดติดกันด้วยครับ แล้วก็มาดูใน YouTube นะครับที่ บอกไว้ว่า เข้าตั้งบนตั้งล่างเนี่ย นี่ ตรงนี้นะ อ่า นี่เป็นเดี๋ยวดูเด่น สิบบน อยู่ไหน ครับนี่ก็คือ เนี่ย เด่น เด่นสิบบนห้าตัวนะ
สอง ห้า แปด หนึ่ง
เนี่ย
หนึ่ง
เด่นสิบบนห้าตัวงวดวันที่ สิบหกเมษายนสองพันสิบเก้านะครับ เนี่ย ศูนย์สามสี่ห้าเจ็ด หวยออกสามหนึ่งสามหลักสิบก็ถูกนะครับสาม เนี่ยครับ หลักสิบนะส่วนหลักหน่วย หลักหน่วยบน หลักหน่วยบนตรงนี้ เนี่ยมาหยุดชะงักเอาตรงนี้เลื่อนไปไม่หมดครับคิดว่าสุดแล้วนะ แต่ว่าเสียงก็จะได้ยินอยู่ฟังดูนะ ทำท่าจะเป็นไข้ ฟังดูนะครับนี่
ร้อยหกสิบสองนะครับ แปดหนึ่งสองสี่ห้า มาตรงหลักหน่วยนะครับ นี่
นี่หลักหน่วยนะ
ตัวไหนจะมา หลักหน่วยอยากรู้ก็ไปดูห้อง วี ไอ พี ครับเสียเงินนิดหน่อย ถ้าไม่อยากเสียเงินก็ลุยกันตรงนี้ก็ได้ครับ
เห็นไหมฟังดูครับ
เสียเงินก็ลุยกัน หน่วยนะครับ นี่ ตัวไหนจะมา เมษายนสอง วันที่ยี่สิบแปด
นี่
ศูนย์สามสี่หกเจ็ดครับออกเจ็ดหกเจ็ด
อืม
หามตัวหาร มาเจ็ดหลักหน่วย
หกเจ็ดหกเจ็ด
ที่ยี่สิบเก้าครับแปดหนึ่งสองสี่ห้า
เห็นไหมบอกแล้ว
หลักหน่วยบนงวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ แปดหนึ่งสองสี่ห้า มา
เห็นไหมครับบอกแล้วว่าแปดหนึ่งสองสี่ห้าแต่ว่า ในจอมันเลื่อนขึ้นไปหมดแล้วก็ยังมาบอกซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่า F อัพหน่วยบนสิบหกเมษายนสองพันสิบเก้าเนี่ยเด่นแปดหนึ่งสองสี่ห้าเห็นไหมครับ อ่ามีคอมเมนต์ด้วยตรงนี้ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ผมไม่ถูก หมดเกือบ เจ็ดพัน อ่ะเนี่ยคุณร้อยตำรวจเนี่ย คุณไปเล่นของใครก็ไม่รู้นะ ของอาจารย์ให้ ยี่สิบห้าชุด ก็ สองพันห้าร้อย ข้างล่างยี่สิบห้าชุด สองพันห้าร้อย ก็ ห้าพัน หมดไป เจ็ดพัน ไปเล่นของใครมาครับเนี่ยไม่ถูก ของอาจารย์ให้ถูกทั้งบนทั้งล่างบนถูกสามหนึ่งล่างถูก อ่าสองสามนะครับนี่ คุณไปเล่นของใครมาครับ นี่ไปเลขบนนะครับสามหนึ่ง เพราะว่าหลักหน่วยบนบอกไปแล้วทั้งในจอทั้งคอมเมนต์ด้วย แปดหนึ่งสองสี่ห้า หลักสิบก็ หลักสิบก็ศูนย์สามสี่ห้าเจ็ดก็สามหนึ่งนะครับ ถูกต้อง ถ้าไม่ถูกก็เลิกเล่นหวยไปเลยนะครับ เลิกเล่นหวย ถือว่าท่านดวงไม่ดีจริงๆ อย่ามางมงายกับหวยเลยครับ ดวงท่านไม่มี ให้ถูกแล้วก็ไม่ถูก
สวัสดี
อันนี้ก็คือ หลักสิบล่างครับงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันสิบเก้า เนี่ยที่ให้อยู่นี่ มันก่อนออก ห้าสอง วันนี้ให้หลักสิบล่าง ห้าเจ็ดเก้าศูนย์สอง นี่ ตัวหลักหน่วยล่างก็ให้ เป็นไงเอ่ย เห็นไหมครับ หลักหน่วยล่างให้ ศูนย์สองสามสี่ห้า เนี่ยครับ นี่นี่นี่ เอามาดูให้เต็ม เนี่ยเพราะเห็นไหมครับ ศูนย์สองสามสี่ห้า
two thousand nineteen.
งวดก่อนนู้นก็ให้เก้าหนึ่งสองสามสี่ออกห้าสอง ชุดนี้ตั้งแต่โพสต์มาก็ถูกตลอดนะครับ แต่ว่าโพสต์จริงๆ งวดที่แล้วกับงวดนี้ ที่ย้อนไปก็ถูกมาทั้งหมด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า งวดรวมทั้งงวดนี้ ก็ให้ถูกจับคู่ให้ด้วย วันนี้ก็เด่น เห็นไหมครับ เนี่ย ทั้งหมดเด่น ยี่สิบห้าจุดก็มีสองสามอยู่นะออกสองสามวันที่ สิบหก เมษายน สองพันสิบเก้า ออกสองสาม เห็นไหมครับ นี่คือใน YouTube ครับ ส่วนในห้อง วี ไอ พี ก็เห็นกันแล้วนะครับว่า เป็นเลขอะไร นะครับ นี่ เนี่ยตอนนี้น่าสนใจครับว่าน่าจะเป็นเลขอะไร อาจจะไม่มาต่อหรืออาจจะมาต่อก็ไม่รู้เพราะอาจารย์ยังไม่ได้ทำรับรายหกเดือนนะครับ สมัครเข้ามาได้เลย รายงวดหยุดไว้ก่อนนะครับ รายงวดหยุดไว้ก่อน หยุดรับ ถ้ามีเมื่อไหร่จะประกาศให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้หยุด stop ก่อนครับรายงวด เอาหกเดือนกับ six month six month อ่า six month one thousand and and nine hundred บาท อืมพันเก้าร้อยบาทนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ